สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มาร้านลูกกอล์ฟ อุทุมพรนะคะ มื้อนี้นะคะเป็นทริปพิเศษอีกทริปหนึ่งนะคะ ที่ เราจะไปวังเวียงกันมื้อนี้กันเลยสิมา ถ่ายบรรยากาศแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนเบิ่งนะคะ การเดินทางข้ามรถไฟเอ้ยข้าม ด่านไปขึ้นไปขึ้นวันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟลาวจีนด้วยนะคะ ที่จอดรถเป็นยังไงอะไรยังไงมื้อนี้ตอนนี้นะคะก็กอยู่หมอง กันตนาทัวร์การตนาทัวร์นะคะ เป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาคิดค่าจอดรถคืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีรถรับส่งแบบนี้นะจ๊ะไปส่ง
รบกวนอย่างนี้ ถ่ายรูปเบอร์โทรไปด้วย
นะคะ
กลับมาจะให้ไปรับก็โทรมาบอกมีรถไปรับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆในบัตรสีเขียวก็มีคนไม่ค่อยดูกันไงเออก็เดินกลับมาอย่างนั้นนะ
นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป
ถ่ายเบอร์โทรไปนิดนึง
ไปด่านนะคะ ไปกันเลย อันนี้อะไรคะ ถ่ายเบอร์โทรไว้นะคะ ถ่ายเบอร์โทรอันนี้ไว้ แล้วก็ขากลับแล้วก็โทรไปเขาก็จะพี่เขาก็จะไปรับเรากลับมาเอารถนะคะ เราต้องไปด่านไทยก่อนเนี่ยค่ะ นี่ไงใกล้ๆนะ ไม่ไกลนะ วันนี้เขามาหอดแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่า เขาต้องไปขึ้นรถไฟ มื้อนี้วันศุกร์สิมีรอบของอ่าเก้าโมงเก้าโมงเช้านะคะว่าสิข้ามไปแล้วแล้วสำเนียงเขาก็เลยแบบว่าต้องเอาเป็นแบบ อุ๊ย ไปกี่วันคะเนี่ย ไปกี่วันคะ ตอนนี้เขากะแลกกดเงินนะคะเมื่อกี้ จะไปเป็นเศรษฐีเหรอคะ <laughs> วันนี้เขาก็สิไปด่านค่ะพี่น้อง เป็น ผู้โดยสารขาออกนะคะ เข้าไปในอาคารผู้โดยสารขาออกนะคะ ก็คือตรงไหน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไป จอบพาสปอร์ตกันนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ ออกจากหม่องตมมาแล้วเขาก็สิมาซื้อปี้รถนะคะ <laughs> อันนี้เท่าไหร่คะ
คนละสามห้า
เอ่อตอนนี้นอกเวลาราชการคนละสามสิบห้าบาท
อ๋อ ถ้าเวลาราชการนี้เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทแปดโมงครึ่งถึง
แปดโมงถึงสี่โมงเย็น
ราชการ
ก็คือเป็นในเวลาราชการก็จะสามสิบบาท แต่ว่าถ้าเป็นหกโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่งแล้วก็ สี่โมงถึงสี่ทุ่มจะเป็นนอกเวลาราชการก็จะเป็นราคานี้เลยนะคะ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรารอไปขึ้นรถกันเลยเนาะ รถมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ สีฟ้าวัสัน ไปค่ะที่รัก เกิดคำถาม <laughs> เกิดคำถาม ประตูอยู่ฝั่งไหนวะ <laughs> ประตูอยู่ฝั่งขวา เออ เราลืมไปว่าคนขับเขาอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ประตูก็จะอยู่ฝั่งขวานะคะ ล่าสุดผิดคันแล้ว
ก็เลยผิดคันนะคะ รถเราคันนี้นะคะทุกคน อันนี้รถเราคันนี้นะคะ ไปค่ะ
นั่งตรงไหนได้เลือกเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งลาวแล้วนะจ๊ะฮอดฝั่งลาวแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดฝั่งลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากันไป ด่านเพื่อที่สิเอาพาสปอร์ตเขานะคะ แล้วเดี๋ยว
อะไรเล่นนานไหม
เออพวกนี้คืออะไร
เมื่อกี้นะคะเขาก็ นั่งรถมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เขาก็ข้ามมาฮอดฝั่งลาวแล้วบัดนี้เขาก็ต้องเข้าไปตม.ลาวนะคะ เพื่อที่เขาสิไป ปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็ค่อยจะออกไป ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปั๊มพาสปอร์ตก่อนนะคะ ก็กำลังกรอกใบ
อันนี้วันออกเหรอ
กรอกใบเข้าเมืองนะคะ วันออกบัตรค่ะ
อันไหนวันออก
อันนี้วันหมดอายุ
วันอันนี้วันออกเหรอ
ใช่ อัน อันนี้วัน วันที่ออก ออกพาสปอร์ต นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้นะคะเขาก็ แลก แลกเงินไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนซิมโทรศัพท์แล้วนะคะ แล้วก็ได้รถแล้วนะคะ เป็นรถแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็ มาราคาเหมาเลย เพราะว่าเขา ย้านเขาบ่ทันรถไฟนะคะ ราคาเหมาก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทก็สิตกคนละสองร้อยนะคะ แล้วเราก็กำลังเดินทางไป อ่า สถานีรถไฟ มื้อนี้เราแลกเงินได้เรท หนึ่งบาทต่อสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งบรรยากาศรถไฟกันนะจ๊ะ ตอนนี้ขออนุญาต รองท้องด้วย อันนี้ อันนี้ของโปรดนะคะ ข้าวกี่บาทเตะ
ไม่แต่ตอนนี้
แค่แน่ฮอดแล้วนะคะ
ขึ้นแล้ว
สถานีรถไฟลาวจีนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหาน้อง เอาตั๋ว เอาปี้ ปี้รถไฟนะคะ เพราะว่าเขาจองผ่านเอเจนซี่ไปนะคะ ได้เป็นตั๋วชั้นสอง ชั้นสอง ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ เอเจนซี่ที่เขาจองมาก็สิประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทนะคะ กับบวกเพิ่ม บวกเพิ่มไปจากค่าตั๋วปกติก็สิประมาณ อ่า แปดสิบบาทนะคะก็ถือว่าเป็นค่า เสียเวลาที่เพิ่นมาจองตั๋วให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็สิไปรีวิวให้เบิ่งว่า รถไฟลาวจีนชั้นสองไปวังเวียงนี่สิเป็นแบบใดนะคะ
ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างใน เพื่อที่ไปเช็คอินกระเป๋า
ค่ะสแกนกระเป๋าเรียบร้อยนะคะแล้วก็เข้ามา คือมันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอรถไฟมานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังสิย่างไปขึ้นรถไฟนะคะเราได้ตู้ที่ ตู้เบอร์ห้านะคะ ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้เลย
ไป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 เลยค่ะ
แม่นให้ท่านเก็บไว้นำโตของท่าน
อันนี้คือชั้น
เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเหี่ยที่จะส่งผลกระทบเฮ็ดให้คนอื่นบาดเจ็บ
สองนะคะ นี่ไง
ตลอดระยะการเดินทาง
อุ้ยทำไมของเราได้ตรงนี้อ่ะ
ภายในตู้โดยสาร รวมทั้งภายในห้องน้ำของขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู แม่นห้ามบ่ให้สูบยาเด็ดขาด ห้ามบ่ให้นำเครื่องอันตรายขึ้นรถไฟ
อันนี้คือชั้นสองนะคะ
กรุณาปฏิบัติตามระเบียบการนำใช้รถไฟ นั่งรถไฟด้วยความสุภาพ
มันเป็นนั่งแบบหันหน้าเข้าหากันอ่ะ แล้วเราต้องนั่งถอยหลังแบบนี้ไปนานแค่ไหนวะ เอาแล้วทำไมให้ฉันนั่งถอยหลังแบบนี้ คือตอนนี้กำลังงงกำลังงงว่าเขาคือได้นั่งถอยหลัง <laughs> ทำไมเราได้นั่งถอยหลังอะที่รัก ทำไมเราได้นั่งถอยหลังอ่ะเรางงแล้วเราจะไม่เวียนหัวเหรอ โอ้ยดีมาก ลิฟต์เลี้ยวไปหมดแล้ว แล้วเราจะไม่เวียนหัวเหรอวะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้แบบนั่งไปยังไงมายังไง ตอนนี้นะคะเราก็ฮอดวังเวียงแล้วนะคะ หัวฟูมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังตกลงกันบ่ได้ว่าสิไปไส <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิไปไสแต่ว่าบรรยากาศแบบดี บรรยากาศคือดีเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหารถแล้วก็ไปตกลงกันก่อนว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไหนมาอัปเดตอีกค่ะ เสียเขาก็จ่าย เสียเขาก็จ่ายตังค่าน้ำมันเป็นหมื่นไปเลยนะคะ วันนี้เติมมอเตอร์ไซค์ไปอีกสามหมื่น <laughs> ทุกคนหลังจากที่เขามาฮอดสถานีรถไฟ อุ๊ย
ดัดดัดเพื่อ
หลังจากที่เขามาฮอดสถานีรถไฟเมื่อกี้ แล้วเขาก็มาฮอด แล้วเขาก็ เพิ่งรู้ว่า
โอ้ น่ากินจัง
เพิ่งจะรู้ว่าที่พักของเขาห่างออกไปจาก ตัวเมืองเวียงจันทน์ประมาณสิบแปดโล ซึ่ง บ่มีรถไฟ <laughs> เราก็เลยทำการไปเช่ารถมอไซค์มาว่าหั้นแล้วเราก็ขี่อ้อมเมืองอ้อมอ้อมอ้อมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พร้อมกับการเติมน้ำมัน แล้วเราก็ เจอฝน แล้วก็หิว เราก็เลยมาแวะทานข้าวค่ะ มาเบิ่งว่าเราได้หยังกินพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าเฝอ อันนี้สั่งมาคือเฝอเนื้อ เนาะ แล้วก็มีผักแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ ขนาดกินแค่น้ำพริกยังฟินขนาดนี้ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ
หืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ โอ้ตรงนี้มันถ่ายไม่ได้หรอ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อะไร คนค่ะ ตอนนี้เรากลับมาฮอดที่พักแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมที่พักของเรานะคะ ซึ่งท่วมแบบท่วมแบบ ท่วมแบบไม่น่าให้อภัย จาก น้ำสีฟ้าๆของเราก็กลายเป็นสีโคลนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ หนักก็คือห้องพักของเราที่เราจองไว้คือเป็นติดริมแม่น้ำซองใช่ไหมคะ คือน้ำท่วมค่ะ น้ำ น้ำท่วมไหลเข้าห้องเลยค่ะ ซึ่งน้ำเพิ่งลดเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วตอนที่เรามาถึงก็คือ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดแบบเคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์ที่พักอยู่แต่ มันยังไม่สามารถเข้าพักได้แล้วทางที่ทางที่พักเขาก็เลย
ถ่ายไปวิวทางไหนถ่ายนี่เหรอ
ใช่ค่ะ ทางที่พักอ่ะก็เลย ย้ายเหมือนเปลี่ยนห้องให้ เปลี่ยนห้องให้นะคะ เพราะว่ากลัวว่า ตอนเย็นน่ะ ฝนจะตกลงมาอีก แล้วน้ำอาจจะท่วมอีกค่ะ เขาก็เลย ย้ายให้เราจากโซนติดแม่น้ำนะคะ ไปไว้โซนตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น <laughs> ตรงนู้นค่ะ เป็นวิวภูเขาแทนนะคะ แต่จริงๆเราที่นี่ก็คือสวยมากๆนะคะ ชื่อว่าอ่างสวรรค์ แต่ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปนวดกันจากที่เรา ขับมอเตอร์ไซค์มา จากในวังเวียงนะคะ แต่จริงๆมันก็ออกมาไกลอยู่แหละ แต่ว่าถ้ามาตอนที่แบบมันปกติแบบน้ำไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ย ก็สวยค่ะ คือสวยมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ดู เราจะให้ดูสภาพน้ำกันนะคะ สภาพแบบ เมื่อคืนนี้คือน้ำท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ทุกคน ท่วมมาหมดเลย ตรงนี้ น้ำก็เลยแม่น้ำซองก็เลยแบบเชี่ยวมาก ปกติที่พักเราก็จะอยู่ในนี้นะคะ เป็นโซนนี้ เป็นโซนริมน้ำเราก็จะเป็นแบบ แต่ว่าก็คือน้ำนั่นแหละ น้ำท่วม ท่วมมาหมดเลย อันนี้ก็คือตรงที่นวดนะคะ เราก็กะว่าเราจะมานวดกันนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้
อืม
หนวดว่า
เชิญครับ
ค่ะ นวดค่ะ
สองคนเลยเหรอ
ค่ะ ที่รักนวดนวดตัวหรือนวดอะไรคะ
เดี๋ยวเขาล้างเท้าก่อน
เขาให้ล้างเท้าเหรอ
แม่เขาอยากล้าง
ตรงนี้คือที่ล้างเท้าเหรอ
อันนี้น่าจะนวดเท้าก่อน
เอาล้างตรงนี้ที่ล้างล้างนี่ที่ล้าง
อ๋อ ที่รักนั่งเลย อ่ะมีนวดนวดตัวเหรอคะ
ล้าง
หรือว่านวด
ล้างเท้าละนวดตัวหรือว่าที่นวดแต่เท้าก็ได้
อ๋อ แล้วก็นวดตัวนั่นแหละ
นวดเท้าและตัวได้ร่วมกันเอาลงดู น้ำท่วมนี่หมดตอนเช้าท่วมกันเมื่อคืน
ครับ
อืม ที่รักเดี๋ยวแม่เขาจะละนวดเท้าแล้วก็จะนวดหน้าให้ที่รัก
จีค่ะ นวดเท้าไม่ได้เลยจะจี ว่าถ้านวดแค่จับมือแห้งเป็นอย่าง
น่าสงสารน้องมากเลยค่ะ ปกติที่พักอะคือสวยมาก แต่ว่าเมื่อคืนน่ะน้ำท่วมแบบท่วมขึ้นมาเลย ปกติตรงนี้ก็จะเป็นหาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอียงก็แล้ว เอียง
ทุกคนค่ะ หลังจากที่เขาเข้าหมองพักเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อนี้ เป็นเวลา ตอนนี้เท่าไหร่กี่คะกี่โมง เป็นเวลาสี่โมงนะคะ
สี่โมง
เมื่อกี้เขาก็ไปนวด ไปนวดมาแล้ว ซึ่งสถานที่นวดก็คือแบบ ชิลแล้วก็คือหลับค่ะ ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คือสถานที่นวด คือนวดไปแล้วก็เสียงน้ำไหล โอ้โห แล้วก็เป็นไงคะ หลับ หลับ หลับกันทั้งคู่ แล้วก็ หิว หิวค่ะ แล้วก็เลยมา หาอะไรกินนะคะ หาอะไรกินรองท้องนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมีอีก หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่า อันนี้สวนเบียร์ลาวนะคะ กระป๋องใหญ่ สองหมื่นเนาะที่รีสอร์ทขายสองหมื่นแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าแบบแถวร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันจะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ากระป๋องเล็กก็จะประมาณหมื่นห้าเราก็เลยซื้อกระป๋องใหญ่มาชิมดู นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปผจญภัยกัน